สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องออโต้ซ่องรอพาเลาะ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งออโต้ไปมั่งมันกินข้าวนะ
ทีแรกพอ พอเพิ่นว่าแม่ว่าจะใส่ซื้อออโต้ล้องชานพ่อบ่เอาใส่ออโต้ซ่องรอพาเลาะว่าซั่นโอ
เออกิ้นข้าวก็เป็นแค้วบ่มีเลยพุ่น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 มวนเขาพุ่นน่ะ
กำลังอันนั้นทุกคนกำลังเฮียนนั่ง
โอ้
เจ็ดเดือนปลายแล้วแต่ว่านั่งบ่บ่เป็น
นางบ่มัน
นั่งบ่มั่น
อันนี้เราเพิ่นว่านางนางกบกว่านี้นางมกกว่าอันนี้ แปดเดือนแล้วนางมันกว่าอันนี้
กินหลายแล้วอันนี้นะบ่แม่นกินเทื่อเดียวอันนี้พอละ
โอ้ย เอาน้ำมา มันกลืนบ่ลง โอ้อือ เมื่อยเฮงคำเลย
มื้อเช้านี่กินข้าวกับต้มตับ
เมื่อย โอ้ย
<laughs> มื้อเช้านี่กินข้าวกับต้มตับ
เดี๋ยวชุบไปเลยไปหมดเลย
กินข้าวกับต้มตับก็กินข้าวกับอ่า
อ่ะอ่ะ
ต้มผักใส่
กินข้าวกับแจ่วลูกอันนี้แจ่วแจ่วมันแมงอัน แมงจักจั่นแมงขนูน
อืม จักจั่นครับมีส่วนหลายจักจั่นหลายกว่านี่เฮาตำนี่
อืม อ่ะ นี่อิ่มอันกินคืนมาละ
เอาความน่าฮักของออโต้มาฝากเด้อบ่ฮู้ว่ามีคนอยากเบิ่งออโต้บ่
นะ แม่ตู้จำเนาะตู้จำแจ่วเนอะมึงเนอะ เจ๊เจ๊เจ๊อ้าวแจ่วนะลุงเนอะเออกินข้าวกับแจ่ว
โอ้ จำไว้นั่นเนาะ
อืมโอ้ยแซ่บเด้แจ่วมีกินนุ่น เนาะโอ้ยแซ่บนะ
ยังลุกขึ้นนั่งเองบ่ได้นะแบบว่าอันนั้นน่ะ
แห้งเด้ อ อืมแห้งเด้โอ้ยแซ่บเพียงคำเจ็บเจ็บเจ็บ ข้าวเฮียซุปอีกเม็ดนึง กินข้าวแซ่บก็นี่ เออเอาอีกบ่ลูก โอ้ย โอ้ย ฮึฮึ เป็นตาสั่งแท้ว่า
<laughs>
เอาอีกบ่ลูกโอ้ยหมดละค่ะ เพิ่นได้ห้าคำแล้วอันนี้จำเด้อจี้จี้จี้อ่ะ โอ้ยเอา เอา กินเจียวแมงขี้นูนเพชรบ่ลูก โอ้ย เออ มีแหงนำดิ
เออนั่งได้แล้วแม่
เออ มีแหงนำดิ
เอาแม่นั่งไปนั่งมาแล้วนั่งได้เองเนาะ
อืม
เฮาละอุกใจว่าลูกเฮาสิบ่นั่งสิพาไปหาหมออยู่
หมอที่ช่วยได้ หมอที่ช่วยเนี่ยได้ หมอช่วยเนี่ยหมอ ช่วยเอาอันนี้มาครอบไว้ <laughs> มึงดิมึงดิมึงดิ
ออโต้ได้เจ็ดเดือนไปเด้อทุกคนเด้อ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาป้า ไวแท้เพิ่นว่าไวขนาดเลยเพิ่นว่าตอนนั้นเห็นออโต้ยังอยู่ในท้องบึดเดียวแล้วเกิดมาได้เจ็ดเดือน ผู้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงนำเฮาเพิ่นก็คือว่าไวแท้ก่อนเนาะ
มา ไม่จูละเมอยเลยไม่จูว่าเมื่อยเลยคือว่านานเยอะแท้ปานเดียวมันชี้ย่างเนาะเอาไหนได้กินข้าวอยู่ก่อนนะ
ทุกคนน้องอูซีเฮ็ดอันมกหน่อไม้ใส่ไก่นะทุกคนเนาะเมื่อวานนี้เฮาเฮ็ดออกไก่และไก่มันเหลือคันถ้าปกติแล้วเฮ็ดเฮ็ดหมกหน่อไม้ต้องใส่ซี้นหมูสามชั้นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็คือแม่จันบอกว่า ซี้นหมูสามชั้นนั้นเฮาบ่ทันได้ไปตลาดบ่ทันได้ซื้อมาก็เลยว่าสิไปเอาซี้นไก่หันใส่ทุกคนเนื้อไก่หันใส่แทนเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
น้องอูซีน้องอูซื้อหน่อไม้มาพอดีเห็นนะ แม่ของ Apple ขายเอาไว้เสร็จแล้ววะนี่
นี่ลาวตัว
แม่ของ Apple ขายน้องอูก็เลยว่า ซื้อซื้อมาเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้ก็คือในราคาซาวพันกีบนะทุกคนเนาะ
ปักไม่ได้ไล่เลย
น้องอูซีฟักกับเฮ็ดมก เฮ็ดมกใส่ไก่ทุกคนแต่ว่าอากาศร้อนร้อนน้องอูซี น้องอูซีอันฟักนอละ ฟักนอแล้วก็แบบว่าอ่า ต้มนออยู่ในนี้ก่อนแล้วจะค่อยสิเอาไปเฮ็ดอยู่เทิงอันตูบเนาะทุกคนเนาะ นี่อันนี้ก็คือจะเป็น อันนี้ หน่อไม้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวปอกก่อนเดี๋ยวล้างหม้อแดงก่อนเนาะ หน่ออันนี้ก็คือ น่าจะเป็นหน่อไผ่บานเนาะทุกคนเนาะ แม่จันว่าจะกินมกหน่อไม้ว่าซั่นนี่น้องอูก็เลยสั่งเพิ่น แม่จันนั้นเดี๋ยวนี้อยากกินมกหน่อไม้อยากอยากกับอยากกินซุปผักได้เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็สิว่าน้องอูเฮ็ดอาหารที่บ่มีประโยชน์ให้พ่อให้แม่กินซุปผักมกหน่อไม้มันเป็นอาหารที่สุดยอดของบ้านน้องอูเลยทุกคน ลึงกินนะเราพวกเราลึงกินแบบนี้นะทุกคน ซุปผักแกงหน่อ ปิ้งซีนอ้อซีนนั่นแหละนะเขาสิเอาอันนี้ออกทุกคนเด้อ เอาพวกอันนี้มันออก เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่ ใส่ อันนี้ไว้สามหน่อได้หลายได้นี่ อ่าเฮ็ดมกใส่ใบยานางอะทุกคนเนาะ เฮ็ดมกใส่น้ำยานาง เฮ็ดมกใส่น้ำยานางยานางแซ่บๆ สามมุกไม่ได้หลายได้นี่ ได้อยู่สามหน่อ ล้างน้ำก่อน เวลาโคกบเข้าเออเวลา เวลามีดบ่เข้าทุกคนเนาะสิ่งหนึ่งที่เราสิมานั่นก็คือการขูดครก อันนี้ก็สิมา ซับ ค่อยๆซับทุกคน เป็นตอนน้อยๆ ฟักเลยทุกคน ต้องค่อยๆซอยทุกคน ต้มนอกก่อนทุกคน ต้มนอกเฮ็ดหมกเนาะ เวลาขนาดนอนี่ก็ได้ สิว่าอันเดียววะ แมงวันก็หลายหลายยามนี้ มักเผ็ดใส่ทุกคนเนาะเฮ็ดเอาเผ็ดหน่อยนึง ใส่ข้าวเบื่อทุกคน ใส่หัวสีไข่ เขียงนี่ก็สู้ชีวิตแฮง คานย่างลงไปเอาอยู่ลุ่มละเอาตรงนี้ซะ ใส่แป้งนัวลงไปเนาะ ใส่เกลือหน่อยนึง ตำไว้ทุกคนบัดนี้ ตำให้มันเล็กๆอะทุกคน อันนี้คือหน่อที่เราต้มมาทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้ เราก็สิเอาเครื่องที่เรา ตำใส่ลงไปนี่ เราไปใส่ซีนหมูทุกคนเนาะที่แรกว่าจะใส่ซีนไก่แต่พอไปเบิ่งตู้เย็นเอ้า ซีนหมูก็ยังตัวนี่ก็เลยใส่เป็นซีนหมูทุกคนเนาะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำยานางเลยทุกคนเด้อ นี่ เราก็ใส่เป็นน้ำปลาแดกเนาะทุกคนเนาะ น้ำปลาแดกเราเองเลยทุกคนเด้อ สอง สาม แล้วก็ใส่เป็นหอมมาทุกคนเนาะ หอมบัวอู้ฮะ มีหอมบัวหอมป้อม แล้วก็สิมี อ่าผักขะแยงเด้อทุกคนเด้อ ใส่ผักขะแยงลงไปนำ ใส่มะเขือลงไปนำทุกคน สูตรนี้ โอ้ย เนี่ย เดี๋ยวลงเอาไปตำก่อนทุกคน ทุกคน มันบ่เข้มข้นน้องอู้ตำเอาซะ มันถึงจะเข้าเอื้อนเข้าเกลือทุกคนเนาะ นี่ ตำแบบนี้ เราจะค่อยมาเฮ็ดหมกวันนี้นะ ห่อหมกหน่อไม้ นี่ มันจะค่อยเข้าเครื่องแล้วทุกคนเนาะ แบบนี้มกจังแซ่บนี่นะ มีน้ำยานางใส่มันจะค่อยหวานเด้อทุกคนเด้อ หน่อข้าวขาวหน่อก็ได้ เอาต้มจืดแล้วค่อยมาเฮ็ดมกเด้อทุกคนเด้อ ซีมมึงก่อน ซีมน้ำมันเนี่ย อืม อยากจาง ใส่เกลือก่อน ไปทุกคนบัดนี้เรามาห่อหมกกันบัดนี้ สาดก็บ่ได้ปูเต็มเลยทุกคน ไอ้น้องอู้สิมาห่อหมกกันทุกคนเด้อ เฮ็ดหมกน้อยหมกใหญ่ปนกันไปซะละเนาะ ส่ำนี้พอแล้วหมกนี่ เฮ็ดไม้ยาวๆหน่อยนี่แล้วก็เสียบไปแนวนี้ทุกคน สอง นี่ ได้หลายเลยเนาะ ได้บักหลายนะ ตองสิบ่พอซ้ำบ่นี่ อืมสาม ห่อใหญ่ห่อน้อยปนกันไปซะนะทุกคนเนาะ อีกประมาณสามหมกนี่ จักหมกอะทุกคนหนึ่งสองสาม ห้าหมกละ โอ้ที่หลายแท้ ที่หลายแท้วะ นี่ก็ได้อีกสองมกได้นี่ เพราะใบตองมันน้อยเอาสิเฮ็ดมกใหญ่บ่ได้หั้นนะ เฮ็ดห่อซ้ำ โอ๊ย นี่อะไรนี่ ค่อยๆเฮ็ดเลยทุกคน มันเหลือใบตองน้อยเข้าน้อยเข้าล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมก เดี๋ยวเฮ็ดมกสุดท้ายก็ทุกคนเราไปนึ่งกันนะวันนี้เนาะ ทุกคน นี่หลายขนาด น้องอู้จะออกมาเบิ่งมกหนึ่งก่อนว่าสุกแล้วบ่เนาะ เรามาเบิ่งมกนี้กันทุกคน ว่า มันสุกหรือยังเนาะ ฮ้อนฮ้อน สุกแล้วบ่วะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสุกแล้วบ่ อืมสุกแล้วเด้ แต่ว่าทานนึงอีกหน่อยนึงนี่ก็คือสิพอดี แต่ว่าขณะออกมากินก็ได้แล้วนี่นะ นี่เดี๋ยวซิมก่อน อืม แซ่บแซ่บ อืม อืม มาเบิ่งมกที่สอง ยังพอสุกคักตัวนี้ทุกคน เดี๋ยวนึ่งอีกก่อนหน่อยนึงก่อน
เอากิน
คือบอกอีกห่อหนึ่ง
หน่อไม้ซาววันพุ่นน่ะ งืด
เป็นอย่างหน่อไม้สาวพันเงึด
งืดแล้วเนาะ
เงึดหยัง เจ้าไปหาเจ้าสิขายห้าสิบพู้น
บ่ขายหาสิบ่ขายเศร้า
อืม
เรียกพอจอยว่านออยู่สูงมันก็มี
อืม
สูงทีเดียว
มันไปห้องน้ำมันน่ะ
อ้าสิไปมี
บักยื้ออยู่
แล้วนอกว่าไงเราอยู่ทางกลาง
แม่นตี้บางเทื่อบ่บ่ได้เบิ่งเอ้าเอ้า เป็นไงตัวแซ่บบ่
อืม หน่อนี่ต้องแซ่บ
ในเรื่องเนาะพอเนาะ
อืม
แซ่บอยู่ กำลังมาซื้อซื้อไก่คิดว่าบ่มีซีนหมู ลืมไปว่าซื้อซีนหมูไว้
ลืมมันสามแสนปลายพุ่น
หมดหมดแล้วอันนั้นน่ะ
หยัง
หยังอยู่ใส่ไปเบิ่งตู้เย็นดู อันนี้กระดูกหั่น
ยังบ่ล่ะ ไปซื้ออีกอยู่
พอแล้ว ผักออกหลายๆแม่จ๋าบอกคอยเฮ็ดซุปผักคือกินอีกละ
อ้าวตัวกินเขา
อืม
มื้ออื่นนี่พ่อกินหยังพ่อ มื้ออื่นสิกินหยัง
เอ้ยกินนี่ได้ไปแล้ว
อ่า เฮ้ยพ่อจ้อยเฮ็ดสเต็กเคียดสู่กิน พูดถึงมาหาพ่อจ้อยได้กินสเต็กเคียด
หมอแดงก็อยู่หั่น
ห้า สิบห้าพัน เออเอาเอา เอา อันนั้นก้อนละพัน เป็นสิบหกสิบเจ็ดพันใช่ไหมลูก
ออโต้มาขายเครื่อง เมื่อกี้พาออโต้ไปลิ้นไปลิ้นมาแล้วก็ขายเครื่อง
ไปได้อะไรมันสิลงเป็นเบอร์สิบ
ทุกคนเบอร์เบอร์เงินเบอร์ละแสนอ่ะไม่เอาเงินเอาเงินมาอีกดู เงินเบอร์ละแสนนี่นะ มันน้องอู้มักลงอ่ะทุกคนเห็นบ่อันนี้ใบแสนกีบอะทุกคนเดินนี่เด้อ มันจะคล้ายๆคือกับใบอันนี้ มันคล้ายๆกันซื้อดอกทุกคนแต่มันก็ไม่ได้คือกัน มันจะคล้ายๆกันบางเทื่อนะ มันก็ที่แตกต่างกันบางคนว่าโอ้มันบางเทื่อมันเฮาเฮ็ดคันคนมาซื้อเครื่องหลายๆเนี่ยบางเทื่อหลงทอนเนี่ยทุกคน เวลาเขาขายเครื่องได้เบอร์แสนหนึ่งเขาต้องเก็บไว้เลย เขาต้องเก็บไว้เลย
เบอร์แสนเบอร์ห้าสิบเก็บไว้มันลงเบอร์สาม
อาเตอร์ เตอร์มาขายเครื่องมา
โฮมต้นม่วง
อืม อาเตอร์นะพูดเดี๋ยวเอาบางคำมีมา
โอ้ยแม่เป็นแม่นะมันสิไปตามกับแก้วแก้วบนหัน
อ่ะไม่ได้ ตำซะมังยมไหม
ยัง
มังยมหลายหลาย
ยมตุ้ยนมนะเนาะ แม่อยากกินอยู่แต่เราบ่ได้บ่มีเวลาตำ
ตำจะได้ก็สิกินวะ
อืม
อืม
กินก่อน
กินวะ
อยากกิน แล้วเอาเบอร์อันเบอร์อัน
กิน เบื่อเด้อ
เอาเบอร์อัน ผักกระถินให้มากับ
เออ
ยาก
อืม ออโต้นี่นะออโต้ไปพาออโต้ไปเล่นมีคนว่าตาสวยจังเลยเขาว่า เขาว่าตาออโต้งามเขาว่าขนตาออโต้งอนงอนวะออโต้มึงดู งอนวะนี่
คนตางอน
<laughs>
เป็นผู้หญิงก็สิงามบ่ตัวเนาะลูกเอาหมดแล้วบ่อันความงาม เอาตุ้ยอุ้ยคือพอฮะ
แต่ว่าเข้ากับว่าตัวอย่างน้อยบูตุ้ยก็ มันมาตุ้ยแต่มันอยู่เวียงนี่เขากับว่า เอาเด้อทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอลาทุกคนไปก่อนถ้าเพจมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออโต้ให้คลิปต่อไปมื้อนี้ออโต้เป็นลิ้นมาแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ยอมนอนอีกนี่ปู้มาออโต้
คือปู้มา
โต้ปู้น่ะนี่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 
เอ้ย
นี่
ออโต้ขายเครื่องนะ
โตเอ้ย
เนาะ <laughs> นอนนี่บ่ได้นอนพอดีเป็นวิน
โตเอ้ย โตเอ้ย
ซื้อเครื่องแน่
อ้าบ่ยอมบึ้งบ่ยอมซอก
เดี๋ยวค่ะเบียร์ให้เอามาซ่องแก้